ผมนึกว่าจะมาแสดงความยินดีที่ผมมารับรางวัลนะเนี่ยนักข่าวมาขนาดนี้ ก็ คือในฐานะที่ผมเป็นนักแสดงคนหนึ่งที่ร่วมงานกับกันตนาอยู่ถึง2เรื่องนะฮะเราก็พอได้เห็นข้อความแล้วเราก็รู้สึกไม่สบายใจนะครับผมก็ได้มีการปรึกษากับพี่ตุ๊กตาแล้วว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นแล้วก็ได้มีการพูดคุยแล้วก็ปรับความเข้าใจกันแล้วซึ่งจริงๆแล้วเรื่องของเรื่องเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรมากมายเลยครับคือผมพร้อมที่จะรับฟังคำติชมแล้วก็ พร้อมที่จะปรับปรุงตัวตลอดเวลาถ้าพี่ตุ๊กตาแนะนำอะไรนะฮะเพียงแต่ว่ามันผิดพลาดในเรื่องของขั้นตอนการสื่อสารอะไรครับซึ่งจริงๆทั้งพี่ตุ๊กตาเองทั้งผมเองเนี่ยมีความเป็นมืออาชีพในการทำงานอยู่แล้วอย่างที่ทุกคนทราบว่า เวลาเจอผมในงานอีเวนต์ต่างๆเนี่ยนะฮะก็จะถามว่าเอ้ยนิวหายไปไหนอ่ะทำไมไม่ค่อยออกอีเวนต์ไม่ค่อยรับอีเวนต์ซึ่งทุกครั้งจะเป็นการทักทายแบบนี้ทุกครั้งผมก็จะตอบกลับไปทุกครั้งว่าผมถ่ายละครอยู่ในป่าครับมีอีเวนต์น้อยมากฮะก็แล้วจริงๆแล้วคิวละครกับพวกอีเวนต์อะไรพวกนี้นะฮะเราจะมีการเคลียร์คิวกันล่วงหน้าเป็นเดือนต่อเดือนอยู่แล้วอย่างณวันนี้ที่ผมยืนอยู่เนี่ยคิวของเดือนหน้าเนี่ยเรามีการพูดคุยกันเรียบร้อยหมดแล้วครับผมไม่เคยวิ่งงานไม่เคยรับอีเวนต์ในคิวละครนะฮะแล้วก็ตั้งแต่เล่นละครมาจนถึงทุกวันนี้ผมไม่เคยไปกองถ่ายสายเลยสักครั้งเดียวซึ่งตรงนี้พี่ตุ๊กตาก็ทราบดีนะครับก็
อืม
ผมก็ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรต่อนะฮะก็คงไม่มีอะไรจะพูดแล้วครับ
พี่นิวบอกว่ามีความเป็นความเข้าใจผิดกันเนี่ยฮะ
ครับผม เป็นการผิดพลาดของการสื่อสารครับซึ่งตรงนี้ผมได้ทำ ปรับความเข้าใจกับพี่ตุ๊กตาแล้วแล้วก็ต่อไปนี้เราก็มีอะไรเราก็จะพูดกับพี่ตุ๊กตาโดยตรงเลย
คือที่รู้สึกว่าที่บอกว่ารู้สึกไม่สบายใจเนี่ยคือเหมือนกับรู้สึกว่าเป็นข้อความนั้นหมายถึงเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ก็ในฐานะที่เราเป็นนักแสดงที่ร่วมงานกับกันตนาอยู่ตอนนี้ครับคือถึงจะไม่ใช่ไม่รู้ว่าเป็นใครก็ตามเนี่ยครับในฐานะที่เราร่วมงานกับทางพี่ตุ๊กตาเราก็ต้องแสดงความรับผิดชอบครับเอ้ยพี่ผมหรือเปล่าเลยถ้าเกิดเป็นผมเนี่ยผมยินดีรับฟังคำ ติชมคำแนะนำพี่ไม่พอใจอะไรตรงไหนพี่บอกผมได้เลยครับผมยินดีปรับปรุงยินดีแก้ไขแล้วก็พร้อมที่จะขอโทษตลอดเวลาถ้าผมทำอะไรผิดอยู่แล้วครับ
แสดงว่านิวก็เป็นคนโทรไปหาพี่ตุ๊กตาเลยพอเห็นข้อความนั้น
ครับ ใช่ฮะ ใช่ฮะก็มีโทรไปปรึกษาพี่ตุ๊กตาแล้วเมื่อกี้ก็มีการพูดคุยกันปกติครับ
ค่ะ
แล้วพี่ตุ๊กตาว่าไงบ้างคะพอนิวโทรไป
ก็พี่ตุ๊กตาเขาก็คือ ก็มีการพูดคุยกันแล้วก็มีการปรับความเข้าใจกันอะไรเงี้ยครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยปัญหามันไม่ได้แบบมีอะไรมากมายเลยสำหรับส่วนตัวผมนะซึ่งพี่ตุ๊กตาเองเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้หมายถึงผมคนเดียวเขาหมายถึงรวมๆอะไรเงี้ยฮะเราก็อ๋อก็เลยรับเข้าใจว่าปัญหามันคืออะไรบ้างอะไรเงี้ย
อย่างนิวก็เคยลาคิวกองละครไปรับงานอีเวนต์
ถ้ากองถ่ายไม่ปล่อยผมไม่มีสิทธิ์ไปอยู่แล้วฮะอย่างงานในวันนี้ครับ เป็นครั้งแรกที่ผมวิ่งงานมาจากกองถ่ายถ้าวันนี้นับเป็นอีเวนต์นะ แต่พี่ตุ๊กตาก็มาใช่ไหมฮะเราก็คือต้องขออนุญาตกองถ่ายแล้วขออนุญาตพี่ตุ๊กตาแล้วเราถึงมาในวันนี้ได้ไม่เคยมีครั้งไหนที่ผมหนีกองถ่ายไปรับอีเวนต์เป็นไปไม่ได้ฮะคือเราต้องเคลียร์คิวกับกองถ่ายแล้วว่าถ้าเกิดคุณไม่อนุญาตเราจะไปได้ไงนะฮะไม่งั้นผมพี่ตุ๊กตาคงไม่เอาผมมาเล่นละครอีกคือผมเคยร่วมงานกับพี่ตุ๊กตามาแล้วใช่ไหมฮะแล้วนี้ก็มาเล่นกับพี่ตุ๊กตาอีก2เรื่องซึ่งพี่ตุ๊กตาทราบอยู่แล้วว่าผมเป็นคนมี วินัยในการทำงานมากขนาดไหนครับ
ค่ะเรียกว่าไม่เคยไปกองสาย
ไม่เคยครับผมเป็นนักแสดงคนแรกที่ได้รางวัลตรงต่อเวลาจากช่อง7ครับ ครับผม
แต่คนจะมองว่าเราเอ๊ะไปรับอีเวนท์ที่ต่างจังหวัดอะไรอย่างนี้หรือเปล่าที่เราไปถ่ายละครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่มีคิวละครครับคืออีเวนต์นั่นเป็นส่วนของคิวนอกที่นอกเหนือจากกองละครแล้วถึงจะมีทับคิวละครบ้างเราก็ต้องขออนุญาตจากกองครับคือถ้ากองไม่อนุญาตเนี่ยเราไม่มีทางไปอยู่แล้วแล้วคิวพวกนี้เราไม่ได้สมมติ โทรมาวันนี้ให้ไปพรุ่งนี้เลยไม่มีทางครับเป็นไปไม่ได้เราเคลียร์คิวล่วงหน้ากันเป็นเดือนฮะ
เป็นการยืนยันหรือเปล่าคะว่านิวไม่เคยทำแบบนั้น
ครับ ไม่เคยทำครับไม่เคยทำแน่นอนครับไม่เคยหนีกองไปรับอีเวนต์ไม่เคยเป็นไปไม่ได้ครับถ้ามีก็ต้องขออนุญาตจากกองถ่ายแล้วกองถ่ายอนุญาตถึงจะไปได้ครับ
เราพูด
แวบแรกที่เห็นข้อความนี้เครียดไหมครับนิว
ก็ไม่รู้จะเครียดทำไมฮะก็มีแต่ว่าแวบแรกที่เห็นคือเราต้องรีบปรับความเข้าใจกับพี่ตุ๊กตาแล้วแหละว่าเอ้ยพี่หมายถึงผมหรือเปล่าถ้าหมายถึงผมเนี่ยผมก็ต้องชี้แจงให้พี่เข้าใจว่า จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องราวมันเป็นยังไงฮะ
แสดงว่าเกิดความรู้สึกเหมือนแบบเอ้ยร้อนตัวอะไรอย่างนี้ด้วยหรือเปล่า
จะร้อนตัวได้ไงพี่ก็คืออย่างที่บอกว่าเราเห็นแล้วเราไม่สบายอะไรเงี้ยครับไม่สบายใจว่าเอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้นมีการผิดพลาดอะไรกันยังไงเข้าใจผิดกันตรงไหนอะไรเงี้ยครับซึ่งเราพร้อมจะอธิบายชี้แจงอยู่แล้วแล้วก็
ค่ะ
คือ อย่างที่บอกฮะว่าเราต้องร่วมงานกับพี่ตุ๊กตาอย่างเงี้ยครับเราคงไม่กล้าทำอย่างนั้น
ค่ะ
กับค่ายละครอยู่แล้วเป็นไปไม่ได้ครับไม่งั้น
แล้วค่ะ
คงไม่มีใครเอาผมเล่นละครอีกครับถ้าเป็น
ค่ะแล้วกับเพื่อนดาราคนอื่นๆคะมีการพูดคุยกันถึงประเด็นนี้ไหมคะ
ไม่มีฮะอันนี้คือผมขอพูดในมุมของผมก็พอแล้วฮะครับ
แล้วพี่ตุ๊กตาได้บอกไหมว่าใช่เราหรือเปล่าอะไรเงี้ยพอเราโทรไปที่นิวบอกว่าไม่แน่ใจว่าใช่นิวหรือเปล่า
พี่ตุ๊กตาเขาก็บอกว่าหมายถึงรวมๆอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่ามัน ก็มีละครหลายเรื่องแล้วก็แต่ละกองเนี่ยปัญหามันก็แตกต่างกันออกไปเยอะแยะมากมายซึ่งมันแก้ไม่มีวันจบอยู่แล้วครับซึ่งตรงนี้พี่ตุ๊กตาเขาก็เครียดเขาก็มีการแบบ เล่าให้เราฟังบ้างเลยครับ
ค่ะเห็นว่าแบบว่าเราแบบว่าเหมือนไปพูดในกองว่าแบบแบบเหมือนไม่พอใจว่าแบบว่าพี่ตุ๊กตาเขียนอะไรประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยพี่
อืมค่ะ
ไม่มี
มีไหม
เอามาจากไหนไม่มีครับไม่เคยผมจะพูดในกองถ่ายของพี่ตุ๊กตาได้ไงเป็นไปไม่ได้ฮะ เป็นไปไม่ได้ครับ
อืม ค่ะ
นิวคะอย่างใน
ครับ
ข้อความที่พี่ตุ๊กตาลงไปเหมือนไปบอกว่าเกี่ยวกับผู้จัดการด้วยพ่วงกับผู้จัดการเงี้ยค่ะนิวรู้สึกไงบ้างคะ
คืออันเนี้ยอย่างที่บอกครับว่าทั้งพี่ตุ๊กตาทั้งกันตนาทั้งผมเนี่ยเราทำงานเป็นระบบเรามีการเคลียร์คิวกันล่วงหน้าเป็นเดือนๆมันก็อาจจะมีความผิดพลาดในเรื่องของการสื่อสารบ้างซึ่งตรงนี้ผมก็ได้ปรับความเข้าใจกับพี่ตุ๊กตาไปแล้วถ้าเกิดผมทำอะไรผิดไปผมยินดีขอโทษครับแล้วก็ปรับปรุงแก้ไขครับ
ค่ะต่อ
ก็ที่เขาว่าเหมือนกับว่าผู้จัดการของนิวอะไรเงี้ยค่ะที่แบบรับงานอีเวนต์งานอะไรให้
ก็ถ้ากองถ่ายไม่อนุญาตเราไม่มีทางไปอยู่แล้วไงฮะเราเคลียร์คิวล่วงหน้าคืออย่างที่บอกว่าณวันนี้ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้เนี่ยคิวละครเดือนหน้าเนี่ยเราเคลียร์กันคุยเรียบร้อยหมดแล้วครับ
ต่อไปนี้พี่ตุ๊กตาค่ะออกมาตรการว่าต่อไปนี้ดาราคนไหนที่จะแวบกองถ่ายไปไหนอย่างเงี้ยค่ะให้ทำหนังสือเป็นลายลักษณ์อักษรถึงพี่ตุ๊กตาเท่านั้นค่ะตรงนี้นิวมีความคิดเห็นยังไงบ้าง
ก็เมื่อกี้ผมเจอพี่ตุ๊กตาผมก็ขออนุญาตเรียบร้อยแล้วครับ
อืม
มีการขออนุญาตเรียบร้อยแล้วฮะมีการพูดคุยกันก็คืออย่างที่บอกครับ พอมันมี ตัวกลางเข้ามาในการสื่อสารหรืออะไรอย่างเงี้ยครับมันอาจจะมีบางข้อมูลที่ผิดพลาดไปเลยครับก็เราก็แก้ไขด้วยกันต่อไปนี้ผมก็จะคุยกับพี่ตุ๊กตาโดยตรงเลยแล้วก็ต้องถือโอกาสนี้นะครับ ขอโทษในสิ่งที่ผมเคยอาจจะทำอะไรผิดไปเลยครับผมก็ยินดีปรับปรุงแก้ไขแล้วก็รับฟังคำติชมครับผม
อย่างผู้จัดการนะคะคือเขาก็เหมือนว่ามีกระแสว่าแบบว่าผู้จัดการเราเหมือนมีปัญหากับทางกันตนาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ก็จริงๆมันก็เป็นเรื่องของการทำงานนะฮะ
ค่ะ
มันไม่ได้มีปัญหาตลอดเวลาหรอกใครจะเป็นคนที่มีปัญหาตลอดเวลาเราก็ต้องมีเหตุมีผลมาฟังกันว่าใครเป็นยังไง ความพอใจของทั้งสองฝ่ายอยู่ที่ตรงไหนแล้วก็หาจุดที่แบบ ได้ผลประโยชน์ร่วมกันทั้งสองฝ่ายเลยครับแล้วก็หาทางออกที่ดีที่สุดแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย การให้คิวละครถือเป็นอันดับหนึ่งอยู่แล้วครับไม่มีทางที่ผมจะไม่ให้คิวละครแล้วก็ไปรับงานนอกเหนือจากที่แบบถ้าสมมุติวันนี้จะถ่ายแล้วก็เอาไปรับอีเวนต์แล้วก็วิ่งกลับไปถ่ายเนี่ยเป็นไปไม่ได้ฮะไม่มีฮะ
แบบนี้ทางผู้จัดการมี
และอันนี้กับทางผู้จัดการอ่า
ออกอาการเครียดบ้างไหมคะ
ไม่ครับเดี๋ยวเขาก็มาเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองเจอเขา
อืม
แล้วทางผู้จัดการได้เคลียร์กับพี่ตุ๊กตาหรือยังคะผู้จัดการของนิว
อันนี้ผมยังไม่ทราบเลยครับผมเคลียร์ในส่วนตัวของผมนะครับ
อืม
ครับผม
ดาราหลายท่านแต่ว่าเหมือนคนเพ่งเล็งที่นิวคนเดียวรู้สึกไงบ้าง
เป็นลูกรักอะ ไม่ฮะก็คืออย่างที่บอกครับคือไม่ว่าพี่ตุ๊กตาจะหมายถึงใครก็ตามนะครับก็เราได้รับคำแนะนำคำเตือนจากพี่ตุ๊กตาแล้วเนี่ยเราก็ใครที่เข้าข่ายอยู่ในแนวแบบนั้นเนี่ยก็ควรจะรับฟังแล้วก็ปรับปรุงแก้ไขซะก็แค่นั้นเองครับ
ส่วนตัวนิวได้คุยกับผู้จัดการหรือยังว่าแบบอะไรยังไงอะไรเงี้ยค่ะเกี่ยวกับเรื่องนี้
ก็คุยแล้วครับก็คุยแล้วแล้วเราก็คืออย่างที่บอกครับว่าเราทั้งกันตนาทั้งผมเนี่ยเราก็เป็นมืออาชีพครับทำงานแบบมีระบบอยู่แล้วฮะถ้าเกิดกองถ่ายไม่ให้คิวเป็นไปไม่ได้ที่เราจะไปอยู่แล้วครับไม่มีทาง